เปิดระบบ ที่ทำให้ นักมวยไทยมีชื่อ ค่ายต่อท้าย จนยุคนี้มีชื่อจอมโหด หมูปิ้ง อร่อยจุงเบย ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ นักชกมวยไทยสมัยเนี่ย เวลาเรียกชื่อมักมีชื่อค่าย พ่วงท้ายเสมอนะครับ ซึ่งบางครั้งเมื่อรวมชื่อนักมวยเข้ากับชื่อค่าย เวลาอ่านออกเสียงก็ฟังดูมีเสน่ห์อีกแบบนะครับ อาทิชื่อนักมวยอย่าง จอมโหด หมูปิ้งอร่อยจุงเบย หมูปิ้งอร่อยจุงเบยคือ ชื่อค่ายมวยที่มีอยู่จริงนะครับ กว่าที่ชื่อนักมวยไทยจะถูกเรียกขานกันเช่นนี้ก็มีที่มาที่ไป ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูเส้นทางของนักมวยในอดีตกันนะครับ อาการได้ว่าปรากฏ ชัดเจนเมื่อสนามมวยถาวรอันเป็นพื้นที่ให้นักมวยได้ออกลีลากันกึ่งอาชีพแบบชัดเจนต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสนามมวยถาวรยุคแรกก็คือสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับ เปิดแข่งขันครั้งแรกเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ จัดแข่งขันในวันอาทิตย์ ต่อจากราชดำเนินก็มีสนามมวยถาวรอีกแห่ง คือสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ เปิดแข่งอย่างเป็นทางการเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เก้าสิบหก นะครับ ทั้งสองแห่งถือเป็นสนามมวยถาวร ที่เปิดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ แต่หากย้อนกลับไปก่อนหน้าสนามมวยเวทีราชดำเนินก็มีสนามมวยปรากฏขึ้นหลายแห่งแต่ไม่ได้ดำเนินการต่อเนื่องยาวนานนะครับ มีชื่อขึ้นแต่ ภายหลังก็ยกเลิกในช่วงก่อนหน้ามีสนามมวยเวทีราชดำเนินก็มี คณะมวย ต่างจากค่ายมวยในปัจจุบันบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ ระบบที่กล่าวข้างต้นเป็นการรวมตัวของนักมวยกลุ่มหนึ่งนะครับ การรวม ตัวเป็นแบบหลวมๆไม่มีข้อจดหมายผูกพัน มีหัวหน้าคณะหนึ่งคน พันตำรวจโทสมพงษ์แจ้งเร็วอธิบายไว้ว่าหัวหน้าคณะมักเป็นคนมีบารมีกว้างขวาง หรือมีฝีมือเป็นที่ยอมรับ หัวหน้าคณะจะทำหน้าที่ส่งชื่อนักมวยในคณะ เข้ารายการแข่งขันต่อ สนามมวยนะครับ และเป็นครูสอนมวยหัดใหม่ และดูแลควบคุมการฝึกซ้อม ขณะที่นักมวยในคณะมักไม่ได้พักอาศัยอยู่กับหัวหน้าคณะนะครับ ยกเว้นคนที่มาจากต่างจังหวัดซึ่งพักกับหัวหน้าคณะเป็นครั้งคราวหรือพักตามสถานที่ซึ่งหัวหน้าคณะจะจัดให้นะครับ ทั้งหมดนี้พันตำรวจโทสมพงษ์แจ้งเร็วเล่าว่าหัวหน้าคณะไม่ได้รับประโยชน์ใดจากรางวัลของนักมวย สิ่งที่หัวหน้าคณะได้รับคือค่า หัวหน้าคณะที่ผู้จัดแข่งจ่ายให้เป็นรายครั้งเมื่อนักมวยจากคณะนั้นขึ้นชกนะครับ ส่วนนักมวยที่สังกัดคณะจะใช้นามสกุลแฝงหรือนามสกุลจริงของตัวเองต่อท้ายชื่อ และจะมีชื่อคณะ บอกต่อท้ายไว้เพื่อให้เป็นที่รู้กันว่าสังกัดคณะอะไรเช่น นายแอม่วงดี คณะกลิ่นโม นายแนบนิ่มรัตน์ คณะนิวาสวัด ต่อมา ย้ายสังกัดไปอยู่คณะลูกศร นายบุญชิตยอดยิ่ง คณะเทียมกำแหง นายผลพระประแดงคณะพญาไทเป็นต้นนะครับ พันตำรวจโทสมพงษ์แจ้งเร็วอธิบายในบทความตำนานนักมวยมุสลิมในศิลปวัฒนธรรมฉบับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าระบบคณะซึ่งมีลักษณะเป็นการรวมตัวกันเพื่อจัดงานชกให้กับนักมวยเช่นนี้ต่อมาได้พัฒนามาเป็นค่ายในระบบธุรกิจสมัยใหม่นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่นักมวยส่วนใหญ่จะพักประจำที่ค่ายมวย หัวหน้าค่ายจะจัดการให้พร้อมทั้งจัดเลี้ยงดูอาหารและของบำรุงร่างกายให้นักมวย หัวหน้าค่ายยังเป็นผู้ที่เสนอชื่อมวยของตนเข้ารายการแข่งขันต่อโปรโมเตอร์ การฝึกซ้อมจะมีเทรนเนอร์เป็นผู้สอนและควบคุม สังกัดค่ายอย่างปัจจุบันนี้นักมวยกับหัวหน้าคณะจะมีข้อผูกพันทางกฎหมายนะครับ การย้ายค่ายต้องได้รับความยินยอมจากหัวหน้าค่ายก่อนเสมอนะครับและผลประโยชน์จากเงินรางวัลของนักมวยก็จะต้องแบ่งให้กับ หัวหน้าค่ายตามอัตราที่ได้มีการตกลงกันไว้ระหว่างหัวหน้าค่ายกับนักมวยนะครับนอกจากนี้นักมวยในระบบปัจจุบัน ก็จะใช้ชื่อคณะหรือค่ายของตนเป็นนามสกุลแฝงบอกสังกัดไปเลยทีเดียวเช่น อภิเดชสิทธิรัน ค่ายสิทธิรัน อดุลศรีโสธร ค่ายศรีโสธรเป็นต้นนะครับ เมื่อมาถึงยุคที่เกิดระบบค่ายขึ้นแล้วนี่ ในการพูดหรือเขียนก็ยังคงใช้คำว่าคณะอยู่ หรือบางทีก็เรียกว่าค่าย สลับเปลี่ยนกันไปตามความสะดวกหรือคุ้นเคย ไม่ได้แน่นอนตายตัวแต่เมื่อกล่าวถึงการสังกัดคณะ ของนักมวยในยุคแรกๆย่อมเข้าใจว่าเป็นไปในแบบที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ สำหรับคณะนักมวยยุคแรกๆหัวหน้าคณะย่อมเป็นเจ้านายหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ การตั้งคณะขึ้นก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์จากนักมวยนอกจากชื่อเสียงว่า คณะของตนเป็นแหล่งรวมของนักมวยชั้นนำเท่านั้น เมื่อนักมวยในสังกัดของตนชนะก็ได้ชื่อ ทำนองเดียวกับนักดนตรีไทยในอดีตที่สังกัดอยู่กับเจ้านายต่างๆ หากเห็นชื่อคณะมวยดังใหญ่ ที่มีชื่อเสียงในพระนครก็มีชื่ออาทิ คณะวังเปรมประชากร ในพระอุปการะของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ มีนายดาวาทูยศท่านในขณะนั้นนะครับพระชลัมพิสัยเสนีราชนาวีนะครับ นักมวยเรียกท่านว่าคุณพ่อชลัม เป็นผู้ควบคุมดูแลและจัดการในความเป็นอยู่ตลอดจนการขึ้นชก คณะชยา มีความเกี่ยวพันกับคณะวังเปรมประชากรกล่าวคือนักมวยทั้งหมดซึ่งเป็นมวยใต้ที่ขึ้นมาชกที่พระนคร จะไปซ้อมรวมกับคณะวังเปรมประชากร แต่เนื่องจากนักมวยเกือบทั้งหมดมาจากชายา โดยมีจังหวัดอื่นๆของภาคใต้บ้างปะปนมานะครับ มีพระยาวจีศรีสัจยลักษณ์เป็นผู้อุปการะและมีนางสาวชื่นศรียาภัยบุตรสาวเป็นผู้จัดการดูแลนักมวยทั้งหมด จึงพอนับเป็นคณะใหญ่คณะหนึ่งได้ นักมวยทั้งหมดมาจากชายาและจังหวัดอื่นๆภาคใต้นะครับ คณะโรงเรียนสวนกุหลาบเป็นคณะที่ก่อกำเนิดนักมวยอีกขึ้นมามากมายเริ่มเมื่อหม่อมเจ้าวิบูลย์สวัสดิ์สวัสดิกุล ทรงนำเอาวิชามวยฝรั่งเข้ามาเผยแผ่ในเมืองไทยเป็นคนแรกนะครับได้ให้มีการฝึกวิชามวยให้กับนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบโดยมีหลวงวิสารดบงกร เป็นผู้สอนวิชามวยไทยมีหลวงพิพัฒนพลกายเป็นผู้ควบคุมและร่วมฝึกสอนนักมวยมีชื่อจากคณะโรงเรียนสวนกุหลาบเช่น นายจีนพลจันทร์เจ้าของฉายาคู่ กับนายทัพจับเกาะแห่งคณะวังเปรมประชากร ที่ว่า หมัดนายจีนตีนนายทัพ คณะลูกศรมีหม่อมราชวงศ์มานพลาวัลย์เป็นทั้งครูและผู้อุปการะนักมวยในคณะสัญลักษณ์ของคณะลูกศรก็คือ รูปศรไขว้กันเป็นรูปกากบาท จึงบางทีเรียกว่าคณะศรไขว้ นักมวยในยุคแรกๆจะเป็นนักมวยมุสลิมเป็นส่วนมาก ถือได้ว่าเป็นคณะมวยมุสลิมคณะแรกของไทยด้วยนะครับ นักมวยชื่อดังของคณะคือสลิป คนทั่วไปเรียกว่าบังสลิปสอนขว้าน เป็นนักมวยเก่าที่ชกมาตั้งแต่ยุคคาดเชือก สนามมวยสวนกุหลาบและเป็นหัวหน้าคณะนี้สืบต่อมา